หาเงินออนไลน์ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมดีโนเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเว็บ Rakuten Insight นะครับ ก็เป็นเว็บตอบแบบสอบถามนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมทำในมือถือนะครับ ถ้าใครมีแบบสอบถามเข้าก็จะนี่ครับขึ้นลูกศรด้านล่างนี่ครับ มีรหัสหมายเลขแบบสอบถามนะครับ และก็หัวข้อแบบสอบถามนะครับ และก็คะแนนนะครับ ย้ำนะครับ เว็บนี้ หนึ่งคะแนน หนึ่ง บาทนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำการถอนรางวัลกันนะครับ โดยถอนเป็นเงินสดนะครับ กดที่แลกของรางวัลนะครับ ก็จะมาบอกกันนะครับว่าของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ อย่างแรกครับ True Money Wallet นะครับ ก็นี่ครับ หนึ่งร้อย คะแนน หนึ่งร้อย บาท ตามเลยตามที่บอกเลยนะครับ ก็สูงสุด ห้าร้อย คะแนน ห้าร้อย บาทนะครับ ใครมี True Wallet นะครับ สามารถเติมเข้าไปได้กันเลยนะครับ ตัวที่สอง PayPal นะครับ ก็สูงสุด เจ็ดร้อย บาทนะครับ และตัวที่สามครับ เอ เอส บัตรเติมเงินนะครับ ตัวที่สี่นะครับ True Money Wallet นะครับ ก็นี้เลยครับ สูงสุด หนึ่งพัน บาท ท่านผู้ชม เก้าสิบ บาทก็มีนะครับ ใครอยากเติม True Money Wallet นะครับ แต่ก็ตัวสุดท้ายนะครับ Tesco Lotus นะครับ ก็ หนึ่งพัน บาทครับ ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนใครอยากได้เงินเติมเข้าธนาคารนะครับ ก็นี่เลยครับ True Money Wallet นะครับ ก็สมัคร True Money และก็โอนเข้าธนาคารนะครับ วันนี้ผมมี หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ผมจะเติมเข้า True Money Wallet นะครับ โดยการกดติ๊กเข้าไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ กดแลกของรางวัลนะครับ แล้วมันจะส่งรหัสยืนยันไปที่อีเมลเรานะครับ อย่าลืมว่าเราสมัครเว็บนี้นะครับ ต้องใช้อีเมลของมันนะครับ อีเมลก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติ๊กไปครับ ก็จะเห็นรหัสนี่ครับ รหัสยืนยัน ให้เพื่อนๆกด Copy ไปครับ หรือคัดลอกไป แล้วไปเข้าหน้าเว็บ นี่ครับ ใส่รหัสเราที่เรา Copy ไปนะครับ แล้วกดส่งนะครับ มันจะขึ้นว่า เกือบจะเรียบร้อยแล้ว กรุณา confirm ด้านล่างเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โดยจะมีการอ่านนะครับว่า อ่านคำแนะนำ แลกเงินรางวัลนะครับ นี่ครับ สิ่งนี้ครับ แล้วก็จะมีชื่อลูกค้าครับที่เราสมัครนะครับ แล้วก็เบอร์โทร นะครับ นี่คือเบอร์โทรนะครับ แล้วก็จะมีการยืนยันแลกของรางวัลนะครับ บัตร True Money Wallet นะครับ ใช้หนึ่งร้อยคะแนน ตอนนี้ยอดเงินของคุณหมดแล้วลด point เรานะครับ แล้วก็จะมี บอกว่า ช่วงเวลาจะส่งของรางวัลนะครับ คือ สิบห้า เมษายนนะครับ ก็คือภายใน ตั้งแต่วันที่เราแลกจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเขาจะจัดส่งให้นะครับ ก็เขามี หลายคนที่เล่นนะครับ คือเขาจะประมาณสัก ใช้เวลาประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วันนะครับ ก็ส่งได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดแลกของรางวัลไปนะครับ สีเขียว ก็เป็นการแลกรางวัลเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ พอยผมก็จะหรือคะแนนผมก็จะหมดไปนะครับ แล้วก็อีก สิบห้า วันเราก็จะรับ เงินรางวัลได้เลยนะครับ ส่วน ว่ามันได้เงินจริงไหมนี่ครับ ผมมีหลักฐานนะครับ อีเมลถอนเงินครับ เว็บนี้ผมถอนมาเล่นมาสองปีแล้วครับ ผมถอนมาประมาณสักเกือบพันกว่าแล้วนะครับ นี่ครับรีกูตินนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมถอน ช่วงสมัยก่อนนะครับ รีกูตินอีไซนะครับ นี่ครับด้านบนรีกูติน ก็เป็นบัตรทูห้าสิบบาทห้าสิบคะแนนนะครับ อันนี้ผมแลกบัตรทูนะครับ บัตรเติมเงินทรูมันนี่นะครับ นี่เขาก็จะส่งมาให้ ประมาณสักสิบห้าวันนี่คือหลักฐานนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยาก หาเงินเติมเกม หรือไม่อยากขอพ่อแม่ก็เข้ามาสมัครกันได้นะครับ พิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า รีกูติน Inside นะครับ ก็เพื่อนๆก็จะ ได้รับ ตังค์ไว้เติมเกมนะครับ นี่ไงครับ หลักฐานอีกตัวที่สองนะครับ ช่วง สองพันยี่สิบ นะฮะ นี่ครับ เติมแลกหนึ่งร้อยคะแนน ก็จะได้ เข้าโอนเข้ามาที่ True Money Wallet เลยนะครับ เขาก็จะเด้งขึ้นบัญชีให้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ